อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสเริ่มพร่องน้ำเพื่อรองรับน้ำในช่วงหน้าฝน ขณะที่ปริมาณน้ำใน 4 อ่างหลักในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างปกติ ติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะ นายเอกชัยภูนวลหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทาน โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลุ่มน้ำปากพนังตอนบน เปิดเผยข้อมูลค่ะว่าขณะนี้อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช และอยู่ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงบางส่วน ซึ่งมีความจุ 80 ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะนี้มีปริมาณน้ำคงอ่าง 48.09 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ60%ของความจุได้เริ่มทำการพร่องน้ำ 3.5 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ลงสู่คลองชลประทาน ท่อส่งน้ำ และคลองธรรมชาติ เพื่อรองรับปริมาณน้ำในช่วงหน้าฝน เดือนพฤศจิกายนและธันวาคมที่จะถึงนี้ โดยการพร่องน้ำในขณะนี้มีปริมาณไม่มากค่ะ ไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้ใช้น้ำและระบบนิเวศ โดยจะพร่องให้เหลือน้ำคงอ่างอย่างน้อย 45 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งหากช่วงหน้าฝนที่จะถึงนี้มีน้ำเพิ่ม และทำให้น้ำคงอ่างอยู่ที่ 60-70 ล้านลูกบาศก์เมตรก็เชื่อว่าพื้นที่กว่า 70,000 ไร่ ในอำเภอชะอวดและอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุง จะมีน้ำเพียงพอในการอุปโภคบริโภค ทำการเกษตร และรักษาระบบนิเวศตลอดช่วงหน้าแล้งอย่างแน่นอน ขณะที่ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำหลักอีก 3 แห่ง ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางของจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้แก่อ่างเก็บน้ำกระทูน อ่างเก็บน้ำคลองดินแดง และอ่างเก็บน้ำเสม็ดจวน ยังคงอยู่ในภาวะปกติ เฉลี่ยปริมาณน้ำคงอ่างอยู่ที่ 52.25 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งปริมาณฝนจากอิทธิพลพายุโนรูในห้วงที่ผ่านมา ไม่ได้ส่งผลให้มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นมากนักค่ะ
ซึ่งคาดว่าในช่วงฤดูฝนที่จะมาถึงเนี่ย เราจะมีปริมาณน้ำเข้ามาเติมในอ่างเก็บน้ำ ซึ่ง คาดว่าจะทำให้เรามีปริมาณน้ำที่เพียงพอสำหรับที่จะใช้เพื่อการเพาะปลูกพืชในฤดูแล้งในปีหน้า เรามั่นใจว่าปริมาณน้ำที่มีในอ่างนะครับจะไม่มีผลกระทบต่อการเพาะปลูกพืชในฤดูแล้งปีหน้าครับแน่นอนครับ
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด